ค่ะ คือเสียงเบาแท้แม่ สวัสดีค่ะ เสียงคือเบาแท้
เห็นเขาตะวิ่งที่จริงแม่จับตัวร่องไว้เมื่อเด็กเมื่อเราสมบูรณ์แล้วให้เจ้าจับเจ็ดเก้ากับอันหกเก้าไว้บัดพระเจ้ามาก็ว่าวิ่งหาแม่บัดจับให้หาเก้าโอ้ยเสียดายจัด หาเก้ามาตามที่แม่มากันแม่หาไปตกกันน่ะแม่โอ้ยเสียดายอยู่
แม่น แม่ว่าคัน
อืมเขียนได้แต่ที่แรกตกกันคือเจ็ดเก้ากับหกเก้า
โอ้ยเสียดายนี่
บัดเจ้าโตมาเจ้านั่นก็ว่าบ่พลาด วิ่งหาตัวเดียวแม่เลยไปหาเก้ากับแปดหาแปดกันนะ
โอ้ยน้อแม่
เสียดายเออเสียดายว่า
กะย่าแล้ว ของอัน
เลขวิ่งเขากับเขาจะเปลี่ยนอยู่แล้วเนาะ
แม่นเลขวิ่งแม่ก็มาล้านเปอร์เซ็นต์อยู่แหม่
บ่พลาดคือเลขวิ่งเนาะ
แม่นโอ้ยแปดนั้นบ่มาอีหลีคือแม่ว่าอีหลีเนาะ
ไม่ของแม่มันเด่นหยังแม่ก็หูจักอยู่นี่แม่มันบ่เคยพลาดจักเที่ยเลขวิ่งแม่เลยยังบอกอยู่
เบ้ยก็จังว่าว่าอยู่นี่ปาดเก่ามากครับ
มักเก้ามักเก้ามัน แม่ยังว่าเจ็ดแปดเก้าหันมานับกันแม่เสียโลดแม่จะบอกกับเจ้าแม่นบ่
แม่น
เลขสูตรแม่มันบ่มาเลี้ยงศูนย์หนึ่งสองต้องมามันเป็นบนแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
โอ้ย
ศูนย์มันแบบศูนย์สามบนเก้าแม่แบบลงล่างมันเข้าบ่ทั้งบนทั้งล่างอ่ะนะ
ค่ะ เข้าบนเข้าล่าง
อยู่กันศูนย์หนึ่งสองเนี่ยเอาไปช่อเลยแม่ว่าจังสิเข้าแน่นอนจะไปเข้าหยังแต่ว่าหันมาเก้า
แม่น แม่นอยู่แม่
หันเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองประมาณนี้ บัดเจ้านั่นก็ว่าวิ่งหาคักแม่ก็เลยใส่หาเก้าก็แปดหาหันมันหนึ่งหาก็ วิ่งแปดก็วิ่งเก้าของแม่มาน่ะแมันบ่
ค่ะ
แต่ว่าแม่เขียนไว้ตั้งแต่เริ่มแรกนั่นโตกันนั่นหกเจ็ดเก้าหกเก้าแม่บ่ได้สมมุติว่ามาแต่ตอนเสียหน่อยโทรมาน่ะนะ
ค่ะมิแม่แม่
นี่ก็เรียก
จำบ่ได้ปานใด
เออ เอาของเก่าให้เขาเบิ่งนำ
ค่ะ
มันจังสิว่าเออจริงหรือบ่จริงจังไดเฮาสิเว้าเอาเองมันบ่แม่น
แม่นค่ะ
งวดนี้แม่ก็ว่าแม่ชั่วเขาละบัดนี้เขาแท้ เลขสวยเลขบ่สวยก็สร้างรักสิแม่บ่ให้พลาดเลย
ค่ะ มึงเด้อบัน
บ้านเก่าศูนย์แม่นบ่
ค่ะเบิ่งเด้อหนูสิเอาอันเก่าแม่โซ่ให้เพิ่นเบิ่งก่อน
ว่าหันมันเข้าศูนย์มันเป็นศูนย์อย่างล่ะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้าเนาะมันเข้าศูนย์สาม
ค่ะ มันเป็นศูนย์สาม
เดี๋ยวเก่ามันเป็นเก่าเก้ากับเขาลักมวยอีหลีเนาะ
มาอีหลีบ้างนะ
มันเป็นเจ็ดเก้ามันมานำกัน
นี่ค่ะบ่ได้อัน เอฟ ซี ก็เบิ่งเอาเด้อแม่บ่ได้คุย แม่ให้ตั้งแต่ต่องวด ฟันเก่า
นี่ล่ะเพราะว่าข่อยบ่อยากอยากให้เจ้าก็บอกว่าโทรไปหาเจ้าข่อยย่านคนบ่เบิ่งของข่อย อันก้อนนั่นเจ้าก็ก้อนจักสิหามือแน่มา
<laughs> ค่ะ
ส่งสุดท้ายแม่แน่เสียน้อย
ค่ะ
มาแม่ฝันเด็ดๆ
ค่ะ
แม่คิดว่ามีเขาละเจนี่
โอ้ย เข้าอีหลีแม่มึงแน่
เอาหันก็เอาความเก่านั่นหันก็ได้สมมติลงมาเดี๋ยวโทรมาก็ไม่ได้สมมติเขาละว่าวิ่งหาชั่วล้านเปอร์เซ็นต์เลยเขาว่าอันหาก็ต้องหาเก้าก็หาแปดแม่นบ่แม่ลงไว้
ฟัน แม่น พุ่นน่ะ
หันหามาหันเก้าศูนย์ศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าบ่มาคือหาแปดกับหาเก้าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
เป็นตัวกันแม่ลงไว้นั่น
ค่ะ ค่ะนี่เด็บ
อันแม่เขียนไว้ตัวเก้านั่นป้อมไว้ตัวเก้านั่นเจ็ดแล้วเขาว่าหันสามตัวนี่บ่มามันต้องเป็นเจ็ดเก้ากับหกเก้า นั่นคือซ่อมเก่าแม่แม่บ่ได้บอกไปจักคน
ค่ะ นั่นเดรักหน่วยแม่ก็มีเจ็ดแปดเก้าเนาะ
เอาไปเบิ่ง เออ เจ็ดแปดเก้ามานับกันแม่คือสิบ่ถือเด้อหันเลขมาจังสี่บ่ว่าเลขแม่มันเจ็ดแปดเก้ามันบ่มานํกันมันเป็นหลักหน่วยแม่ยังว่าอยู่
ค่ะ
มันบ่ออกอีหลีออกเจ็ดเก้าแม่นบ่เจ๊น้อย
แม่นจ้ะแม่น
สองให้ไปโชว์ได้เลยหลักสิบไม่มีพลาดเข้าศูนย์ใช่ไหมเซียนน้อย
แม่นค่ะ แม่น
งวดนี้ก็โชว์ได้เลยเอาเขียนลงประกันเลย
มึงเด้อบาดนี้หนู
ไอ้สิเสียบ่เสียแม่เลยก็แล้วกันศูนย์แม่ได้ติดตัวอยู่เดี๋ยวเพียงแค่ว่าจับบ่ถึงกันนั่นล่ะ
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวเด้อ
เอาว่าวันนี้ว่าบ่พาดอกเด็กคิดแท้ๆ
ค่ะ เดี๋ยวหนูเขียน
วันนี้ให้วิ่ง วิ่งหกกับเจ็ด
เดี๋ยวเด้อหนูอัน
เขียนวิ่งก้อนหกกับเจ็ด
เขียนอัน หน้าปกสมุดไว้ก่อน
อย่าเอาเดินเขียนเร็วๆ
ของคุณแม่ร้อยเอ็ดค่ะ
อืมอืม เอาเอาชั่วๆบัดนี้ให้
เอา
ก้อนหาหกมือแม่ยาวมือเดียวหาหกมือแม่เป็นไงจะย่ำตัวใดก็ใจตัวเดียวเลยเดียวเนี่ย โค้งสุดท้ายเด้อเจ๊หน่อย
เอาโค้งสุดท้ายอีก เที่ยวหนึงเนาะแม่
โค้งสุดท้ายหาแม่เด้อเด้อ
ค่ะ
อืมมาหาแม่เนี่ย
ลง ลงสองคลิป
แม่ก็ยังโถมแม่ก็ยังลืม ตั้งเทียก็ได้มันหลงหน้าหลงหลังผู้เฒ่า
<laughs> ค่ะ
เออ
เอาวิ
วิ่งหกกับเจ็ด
วิ่งหกกับเจ็ด
อืม
ค่ะ
ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ พิจารณาไปไปซื้อได้โลด
ค่ะ
ไปกินเงินเลยงวดนี้ อะไรหลักสิบ
หลักสิบ
ห้าหกเจ็ด
หลักสิบ ก็มีห้า
หลักหน่วย
หก
ห้าหกเจ็ด
เจ็ด ค่ะ
หลักหน่วยหนึ่งห้าแปด
หน่วย หนึ่งห้าแปด
หนึ่งห้าแปด
หนึ่ง
นี่แม่เสียเป็นหลักเลยแล้วก็เอาหลักเอาสามตัวเด้อแค่หน่อยเด้อ
ห้า แปด ค่ะ
จะเบิ่งยังไง เอาบัดนี้ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ค่ะ
โอ้ไม่หยังหรอกที่หน่อยบ้างมันเนี่ยตัวที่
หกส่วนตัวแม่บ่แม่นหกบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว ห้าหกเจ็ดเนาะ
ค่ะ
ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
อ๋อ ห้าหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง เจ็ดหนึ่งจ้าแม่
บัดนี้ห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ด
ห้าหกห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าหก ห้าเจ็ด จ้า
มันถือบ่เจ้าหน่อยถือที่บ่
หนูหนูคือจะหนูคือว่าคือจังสิบ่ถูกนี่ล่ะ
ถือบ่ ห้าห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าห้า
โอ้
หกห้าหก หกห้าเจ็ดห้าแม่เจ้าหน่อย
เบิ่งเด้อหนูเบิ่งก่อน ห้าหนึ่งห้าห้าห้า ห้าแปดบ่แม่นบ่แม่
ห้าหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง มันบ่
เออ
มันบ่แม่นนี่แม่
เห็นบ่เส้นหน่อย
อ่าหลักสิบแม่ก็ต้องห้าหกเจ็ดแม่นบ่
ห้าหกเจ็ดเอาใส่หนึ่งแล้วห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
มัน มันก็สิเป็นห้าหนึ่งห้าห้าห้าแปดตัวแม่
อันอันเอาใส่หนึ่งหนึ่งห้าแปดแม่ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งถูกแล้ว
โอ
หลักร้อยห้นึ่งอ่ะแปดเป็นบ่
โอ้ถูกแล้ว
วันนี้ก็ห้าห้าห้า ห้าหกห้าเจ็ดโอ้เออหลักสิบ หลักสิบหกบัดที่เนี่ย
บัดนี้ก็หกหนึ่งหกห้าหกแปดตัว แม่นบ่แม่ ก็หกหนึ่ง หกห้าหกแปด
เอาจะผิดเรียกหน่อย
<laughs>
เขียนไม้เขียนหน่อยกระดาษที่ไม้มึง
เอาเอาไม้เนาะแม่เนาะ
ห้า หก เจ็ดจะเขียนไม้เขียนหน่อย
อืมเอาไม้ เอาไม้ตั้งแต่ห้าหนึ่งห้าห้าห้าแปดพี่ละ
เออ เอาไหม
จ้า ห้าหนึ่ง ห้าห้า
ห้าหนึ่งห้าห้าห้าแปด
ห้าแปด
หกหนึ่งหกห้าหกแปด
บัดนี้ก็ แม่นแม่
เออยังจับถือไปนะ
หกหนึ่ง
หกห้า
หกห้า
หกแปด
หกแปด
อันนี้เจ็ดหนึ่งเจ็ดห้าเจ็ดแปด
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดห้า
เจ็ดแปด
เจ็ดแปดนี่ตัวค่อยแมน
เออเลขมันแต่ทั้งหมดมันจะเก้าตัวทุกงวด
แมน
ในเก้าตัวนี้ต้องเออในเก้าตัวนี้เนาะเสียหน่อยเนาะ
เก้าตัว ค่ะ
หลักไหนจะเด่นที่สุด หลักไหนจะเด่นที่สุดหกกับเจ็ดเป็นเลขวิ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีหลักหกกับหลักเจ็ดเด่นที่สุดแต่ให้หลักเดียวคือเจ็ด
เบ้
วิ่งเจ็ด
ยบัดนี้วิ่งเจ็ดเม็ดเดียว
ให้วงที่เลขเจ็ดงวดนี้
ค่ะ นี่ วงแดงจึงคืงหล่นล่ะ
เออแม่งวดนี้แม่ชอบเจ็ดเพราะว่าเจ็ดแปดสูตรหลักสิบติดที่เจ็ดตัวเดียว
ค่ะ
แม่มันใจเจ็ดเด้อ
ค่ะ
ทีนี้ในเก้าตัวจะเด่นให้อยู่สามตัว
เอาแม่ด้วยแม่แม่เด่นตัวใดบัดนี้แม่
ให้วงไว้เลยเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง
เด่นที่
วงเลย
ที่เจ็ดหนึ่งวง
เด่นที่สุดเจ็ดหนึ่งวง
ค่ะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
แล้วห้าแปดแล้วเจ็ดแปดแม่ไม่ชอบ เดี๋ยวมันก็ออกได้มันมีเก้าตัวแต่แม่จะวงให้สามตัวก่อน
ห้า อ๋อ
เพื่อหาแปดอีกเป็นตัวประเด็นมากอืม
ค่ะ
ตัวประเด็นออกมา ในเก้าตัวออกแน่นอนตัวหนึ่งงวดนี้
ค่ะ งวดนี้ภายในเก้าตัวออกแน่นอนเนาะแม่
ประกัน แมน
ออกภายใน
จริงหรือไม่จริงกับปวดกับแม่เล็กงวดนี้แต่ว่าเลขแม่เล็กแม่จะให้สามตัวเอา
ค่ะ อันที่แม่ให้สามตัวก็มีฮะมีหาแปดมีเจ็ดหนึ่งเจ็ดหาเนาะแม่
สี่
ค่ะ
เอาแม่จะให้สามตัว
โอ้แม่
จะให้เด็กที่สองหาง
ค่ะ
สี่เจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
สี่เจ็ดหนึ่งเดี๋ยวเด้อแม่เด้อ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแม่เด้อ เอาเลขสามตัว สี่ เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
เอาบัตร
สามเจ็ดหนึ่ง
สามเจ็ดหนึ่ง
บัตรไหนสี่เจ็ดห้า
สี่เจ็ดห้า
สามเจ็ดห้าแม่ให้แม่ติ่งให้แค่สองตัวแม่เลยให้แค่สองตัว
เด้อ
สามตัว
ค่ะมีมีสามชุดแม่นบ่ค่ะ
แมน
โอ้มีสี่ชุดสันดอก
ให้แค่สองตัวเลขสามตัว
ค่ะให้ส
หาแปดในเป็นมักที่สุดแต่แม่อยากลูกลาง
ค่ะ
หาแม่เลขขึ้นมาแม่เป็นบนแต่ว่าหาแปดแม่มักลาง
ค่ะ
เลขอยู่นี่เข้าทั้งบนและล่างจะจริงหรือเปล่าให้พิสูจน์กันงวดนี้
ค่ะ
เก้าตัวเนี่ย แม่มั่นใจที่สุดก็เลขเจ็ด
เขา มั่นใจเลขเจ็ด
เจ็ดจะมาไหมทุกสูตรเออทุกสูตรแต่เจ็ดติดเจ็ดอยู่กัน หาหกสูตรติดเจ็ดเจ็ดเป็นเจ็ดเป็นตัวเด่นหมวดนี้
ค่ะ
พลาดหรือว่าพลาดเอฟซีให้พิสูจน์ว่าแม่เด็กสิสิเก่าหรือบ่เก่าสิเก่งหรือบ่เก่งอยู่ใดการพิสูจน์กันแบบนี้ล่ะ
ค่ะ
เสี้ยนน้อย
ค่ะ พิสูจน์มาแล้วเด้อล่ะแม่ เห็นหลายงวดแล้ว
งวดนี้แม่ว่าเก็ดเขาแน่นอนแม่สิจับผิดพลาดอีกบ่คือหลักหน่วยเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
คันได้ออกมาหาแปดเออเออมันเป็นไปได้เพราะว่าหลักหน่วยมันเคยเป็นเนาะ
ค่ะ
งวดก่อนมันเข้าเจ็ดแปดเป็นเจ็ดเก้าใช่ไหมงวดนี้มันหนึ่งห้าแปดมันบ่แม่เลยใส่หาแปดตัวหนึ่งนี่มันถืออยู่ในนี้แล้วเลยเป็นเด่นห้าแปดถ้ามันมาด้วยกันถ้าเลขเบิ้ลก็คือห้าห้าแต่ถ้าไม่เบิ้ลคือชอบที่สุดคือเจ็ดหนึ่งเท่านั้น
ค่ะ แม่น ค่ะ ถ้า เจ็ดหนึ่งค่ะ
ตัวเดียวเลย
ฟันตัวเดียวเลยเนาะ
จริงก็ไปพิสูจน์กันละงวดเหนียว
ค่ะ
เป็นยังไงกับพิสูจน์กันก่อนเอฟซี
ค่ะ
ถ้าพูดไม่เละถ้าไปซื้อไว้เด้อ
ค่ะ
ลอตเตอรี่ที่คุณเจ็ดห้ากับห้าแปดบ่บนกับลางจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มันมาบนมันจะมาสี่เจ็ดหนึ่งกับสามเจ็ดหนึ่งกันที่
ค่ะ จัดเลยเนาะแม่
จ้ะ
ฟันเจ็ดเม็ดเดียว
เลขงวดเนี่ยเนาะพิสูจน์แบบนี้แม่เด็กว่าคือสิบ่พลาดดอก
ค่ะ
เลขวิ่งบ่พลาดแค่เสียตัวรับบ่อยมันจะผิดพลาดในจักหน่อยเนาะเพี้ยนหน่อยเนาะ
ค่ะ
เขาจุงจุงวดอยู่
ค่ะ
เขาจุงวดอยู่หันไปเว้าหันไปไปวิ่งเนาะบ่หันเฝ้าก็ได้เต็มสิบเนาะแม่นบ่เพี้ยนหน่อย
แม่นค่ะกะงวดก้อนนั่นกับฟันซีเด้
วัดกลันก็ไปวิ่งกับเขาเต็มสิบแม่ว่าบ่พลาดแต่ว่ามาเก็ดหลายกว่าหัว
ค่ะ ชอบเจ็ดมากกว่าหกก็เลยวงเลขเจ็ดให้เนาะแม่
แม่นว่องเจ็ดเลยวิ่งเจ็ดเลย
ค่ะ ส่วน
มักน้ำบ่เส้นน้อย
เอามักอยู่นี่แม่มักอยู่
เจ้าบอกเจ้าแม่เรดว่าแม่เรดบ่พลาดเรื่องวันนี้จริงแม่แม่นบ่แม่นกับพิสูจน์กันอีกงวดนี้
ค่ะงวดนี้
ดีบ่ดีมันได้ค่ะบ่ดีมันเขาเจ็ดหนึ่งคือตัวเดียวที่แม่ชอบที่สุดในงวดนี้
อ๋อ ค่ะ
หาหาเอามาเจ็ดหนึ่งเลย เข่าสามตัวเต็มๆเลยเด้อตัวไว้รวดเด้อ
ค่ะ ห้าเจ็ดหนึ่ง
แม่จะไปซื้อ
สี่เจ็ดหนึ่งตัวแม่ให้
สี่เจ็ดหนึ่งกับสามเจ็ดหนึ่งค่ะ
ค่ะ กับสามเจ็ดหนึ่ง
แม่บอกว่ามาลอยเขาใหายมั่งสั่นนี่มาจับใจ
ค่ะ
ตัวเจ้าของมาเสียมาจับใจกันที่สูตรว่าผ่าน
ค่ะ ก็ลองพิจารณาเบิ่ง
หลักสิบแม่ที่พลาดห้าหกเจ็ดหาตัวเด่นมาใส่เลยถ้าไม่ใช่ในสามตัวนี้หามาใส่ได้ใครว่าวิ่งบนตัวเดียวจับใส่ห้าใส่หกใส่เจ็ดแม่ร้อยเอ็ดได้เลยเป็นจริงแน่นอน
ค่ะ
แม่กล้ารับประกันแล้วห้าหกเจ็ดของแม่มาบนแน่นอน
มาบนแน่นอนเนาะแม่
จะเป็นยังไงเป็นหาเลขวิ่งตัวเดียวมาใส่คนไหนที่ว่าเก่งหาหาใส่ห้าใส่หกใส่เจ็ด
ค่ะ ค่ะเอา
ได้เลยจ้ะ
ก็
งวดนี้ที่เกิดว่าแม่ได้ ว่าเป็นเป็นบางวันมันคงบ่ผิดพลาดดอกเสี้ยนน้อยจังไหนก็จังไหนจังหนึ่งก็คงคือฝ่ายจะหามือนี้เด้อ
ค่ะ ค่ะ
ให้แม่เสี่ยงว่าได้กินแล้วเจ้ามาเลย
ค่ะ
อาแม่เสี่ยงแม่มันเขาก็ออกเนาะนี่เนาะตองวดเนาะ
แม่น ค่ะต่องวด
เออแม่ก็สิขอเสี่ยงเสี่ยงไปอ่ะแต่ว่ามันก็ดีฝันดีแล้วล่ะแต่ว่าก็อยากเสี่ยงอะมันขาดขาดร้อย ว่าเจ้าของจะบอกว่าสิถือบ่ถูกงวดนี้ก็หันเสี่ยงบ่ได้มันก็บ่ถูกฝันดีปานใด
ค่ะ ค่ะ
อันมันเชื่อที่จะเป็นจังซั่นนั่นแหละแต่ว่าหัวแต่ว่าเก่าเก่า
ค่ะ
เข้าหาตัวใจมันก็ถือเก็บแล้วหันแม่บ่มาเก็บจักเม็ดอย่างละ
ค่ะ
นี่ล่ะมันก็เลยเออ
แต่ หูแตะว่าเก่ามาเนาะแม่
เออที่อันเบิ่งเออ เก็บที่อันเบิ่งคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้เสียหน่อยนำแน่ เออให้โชคให้ลาภทุกคนทุกคน งวดนี้ แม่คิดว่าถ้าผู้ใดตามแม่ดีก็ฟาดดอกงวดนี้ คงสิบ่ทำให้ผิดหวังใดเด้อ
ค่ะ
เพราะว่า คิดออกมานี่แต่ละสูตรติดเจ็ดตัวเดียวตั้งห้าหกเจ็ดสูตร มันคงไม่ผิดพลาด เจ้านี้ก็ให้มาของเลขเขาก็เป็นแต่บนงวดว่าหันก็บอกว่า มีเก้ามีแปด มีหกแต่หกแม่บ่มี มีแปดกับเก้าแม่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้เขาให้มาดิเขาไม่เคยคิดเจ็ดเพราะเขาจะเก่าตัวหนึ่งสองตัว งวดนี้เขามีเก้ามีเจ็ดมีหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดของแม่ แม่ว่าหกกับเจ็ดมันติดเจ็ดแล้วแม่ไปจับเด็ก
จับเจ็ด
เด่นที่เจ็ดไงวิ่งเจ็ด
ค่ะ เด่นเจ็ดของงวดนี้เนาะแม่
อืม ถ้าใครรูดเจ็ด ไม่พลาดมันคือรูดเจ็ดเลยเหมือนเมื่อกี้ถ้าบอกว่า รูดเก้าจะได้กินแมันบ่
แม่นค่ะ
เห็นเมื่อกี้ให้รูดเจ็ด
ค่ะ งวดนี้ให้รูดเจ็ด
ทุกรถจัก แมน
ค่ะ
แมนบ่แมนแต่เบิ่งไป
ค่ะ งวดนี้แม่มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์แม่
ผู้ใดก็บ่รู้จักว่าเหลือตัวใดเนาะเสียน้อย
ค่ะ
บ่มีผู้ใดรู้จักว่าเหลือตัวใดจักคน
แม่นอยู่ค่ะ
เฮาก็มีแต่เพียงวิเคราะห์พิจารณาเบิ่ง
ค่ะ
สิ่งใดสิ่งถูกต้องสิ่งที่ควรเท่านี้ ใจก็อยากให้ถูกทุกคน
แม่นค่ะ
ผู้มีโชคคือจังได๋เงินได้เงินถูกเลขเงินเทวดาเด้
แม่นค่ะ
เฮาจังได้กินเฮาจังได้ของตนเนาะเห็นบ่
ค่ะคันบ่มีโชคก็บ่ได้เนาะแม่
แต่ถ้าใครไปวิ่ง แต่ถ้าใครไปวิ่งเก็บไม่ว่าไม่พลาดบนล่างไปวิ่งเลยเท่าไหร่ได้เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ เอาเอาวันนี้แม่มั่นใจเท่าไหร่งวดแม่งวดนี้
แต่ต้อง แห่งใจเก็บแล้ว
มั่นใจเจ็ดจักเปอร์เซ็นต์แม่
เจ็ดหนึ่งก็เจ็ดหา เจ็ดหนึ่งก็เจ็ดหามักที่สุด
นั่นละ
มันสิออกบ่ออกที่สุดเนาะเสียหน่อยเนาะเออ
ค่ะเต็มร้อยอยู่บ่แม่
ขอให้อยู่ที่เด้ อนี่เด้อให้เอฟ
ค่ะ
ซี ทุกคนมีโชคมีชัยได้เบิ่งได้เหลได้มีโชคมีชัยกดไลค์กดแชร์ให้เซียนน้อย
ค่ะ
ทำบุญนำกันทุกคน คือก็ให้ทำบุญเนาะเซียนน้อยเนาะ
แม่นค่ะทำไส้ก็ได้เนาะแม่บุญเนาะ
เด้อทำตัวใดกับ ใบบุญหมด
ค่ะ
แล้วแต่เฮาปรารถนาบ่ได้ไปเว้าเอาว่าบุญต้องทำเยอะๆเออไปปรารถนาว่าเฮาได้จังไดเอาขอให้โชคได้ชัยทุกคนน่ะซึ่งหัน
ค่ะ
เอฟ ซี ผู้ใดเบิ่ง คลิปของร้อยแม่ร้อยเอ็ดวันนี้ขอให้ได้โชคได้ชัยเด้อทุกคนต้องมีโชค
ค่ะ
แค่นั้นแหละขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณตาเซียนน้อย
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่มากๆค่ะ
จ้ะจ้ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะ